สนับสนุนโดย Garnier Light Complete Super UV ตะวันรสกุ้งกรอบ
คนบันเทิงส่งความช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ วิดีโอคอลเคนภูภูมิเล่าความแซ่บทิ้งท้ายละครมายาเสน่หาตอนจบคืนนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ
สวัสดีครับผมมาพัทริศ ณ นครครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงครับ
ค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้ก็จะต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยนะคะ พายุฤดูร้อนนี่มาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
และก็ตอนนี้มี ทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 นะคะ คือตอนนี้เราต้องรู้จักแบบว่าจำหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ค่ะฮอตไลน์ต่างๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วยรับแจ้งกรณีผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 1,200 คู่สายต่อ 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระสายด่วน 1668 1669 แล้วก็ 1330 ของหน่วยงานทางการแพทย์ด้วยนะคะ ซึ่งหน่วยงานนี้ก็ยังคงโทรได้อยู่นะคะแต่ว่า
โทรได้อยู่
ครับ
เพิ่ม 191 มาด้วยนะคะ
91 ด้วยนะครับผมไปที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศเลยวันนี้จะพูดถึงนักร้องหญิงเป็นราชินีเพลงป๊อปตลอดกาลอย่างบริตนีย์
ค่ะ
สเปียร์อีกไม่กี่เดือนอายุครบ 40 ปีแล้วนะครับล่าสุดมีข่าวของบริตนีย์มาครับแล้วก็มีกระแสของเธอนะครับผมหลังจากที่เธอนะครับก็มีข่าวออกมาว่า 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณพ่อของเธอคือเจมี่ สเปียร์สเนี่ยได้เข้ารับหน้าที่เป็นผู้ดูแลชีวิตของบริตนีย์ สเปียร์แล้วก็ดูแลทรัพย์สินของเธอทั้งหมดเลยในช่วงเวลาที่บริตนีย์กำลังฟื้นฟูปัญหาต่างๆของตัวเองนะครับแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีการอ้างแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยทำราวว่าบริตนีย์เป็นเพียงสินค้าสร้างรายได้เท่านั้นเพราะจากการให้คำให้การของบริตนีย์เธอก็อ้างว่าพ่อของเธอจำกัดอิสรภาพการใช้ชีวิตส่วนตัวของเธอจนเกินขอบเขตนะครับก็เลยฟ้อง ว่าขอให้ถอดถอนคุณพ่อของเธอจากการเป็นผู้ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของเธอทั้งหมดนะครับแต่ว่าพฤศจิกายนที่ผ่านมาบริตนีย์ก็ต้องแพ้คดีนี้ไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินถึงเกือบ1ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับทนายความของคุณพ่อล่าสุดเมื่อวานนี้ครับมีกระแสข่าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ #FreeBritney นะฮะเมื่อทนายความของบริตนีย์เปิดเผยว่าเธอจะขอยื่นอุทธรณ์และขอโอกาสมากล่าวคำให้การด้วยตนเองโดยตรงไม่ผ่านทนายต่อคดีความครั้งนี้ก็มีแฟนคลับนะครับทันทีที่มีข่าวมาแฟนคลับออกมา support เธอทันทีครับออกมาเดินประท้วงพร้อมป้าย #FreeBritney มีบางคนถึงกับขนาดมานั่งแล้วก็โกนผมเหมือนบริตนีย์ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะครับผมโดยเธอมีกำหนดการขึ้นศาลในวันที่ 23 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับบริตนี่ตอนนี้นะฮะก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายทั้งสองคนอยู่ แล้วก็อัปเดตเรื่องราวชีวิตของเธอใน Instagram ตลอดเวลาครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นไอคอนในยุค
อืม
90 เลยนะบริตนี่เราโตมากับบริตนี่สเปียร์
ค่ะ ค่ะมาดูบันเทิงบ้านเรากันนะคะซึ่งตอนนี้ภาคประชาชนรวมไปถึงคนบันเทิงเองเนี่ยนะคะก็ออกมาให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจค่ะให้กับบุคลากรทางด้านการแพทย์ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะคะที่เห็นนี่ค่ะหมากปริญแล้วก็คิมเบอรี่นะคะก็ได้ส่งหน้ากากอนามัย N95 แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพศูนย์อาหารกลางวันทีมงานแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางด้านการแพทย์หลายร้อยชีวิตทุกวันพุธตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอีกทั้งคู่ค่ะก็ได้ไปบริจาคโลหิตที่หน่วยรับบริจาคโลหิตศูนย์การค้าเอ็มโพเรียมนะคะเพื่อเชิญชวนให้กับคนไทยร่วมกันบริจาคโลหิตเพราะตอนนี้เนี่ยคลังเลือดตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนเลือดแล้วก็สามารถที่จะบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตทุกแห่งและโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะ
ค่ะส่วนผู้จัดพี่นกจริยาแห่งเมเกอร์เจนะคะแล้วก็ทีมงานค่ะรวมถึงเหล่านักแสดงนะคะทั้งพี่ต้นจักริดบ๊อกโคสวิทเก่งชัชวาลค่ะก็ช่วยกันทำอาหารเพื่อนำไปมอบเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยยังมีนักแสดงคนอื่นๆอย่างเช่นอาเล็กธีรเดชปางกนรันกิกดนัยนะคะร่วมสมทบทุนด้วยแล้วก็มีเกรทวรินทร์ค่ะร่วมสมทบทุนแล้วก็เป็นตัวแทนมอบที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเมื่อวานนี้500กล่องนะคะและที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอีก500กล่องค่ะก็จะทำกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถร่วมบริจาคกันได้โดยตรงนะคะผ่านทางโรงพยาบาลแต่ละที่ได้เลยนะคะ
เรียกว่าตอนนี้ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะและที่สำคัญที่สุดคือช่วยอยู่บ้านด้วยนะคะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาติดตามเบื้องหลังฉากที่โอมคณินต้องโชว์หุ่นง้อพริมพริมาในละครสะใภ้เจ้าสัวนะฮะจะง้อเราสำเร็จด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
สนับสนุนโดยโอวัลติน
ให้เจ้าสัวนะคะนอกจากความฮาความสุขสนานแล้วนะคะวันนี้ค่ะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจะมีฉากที่ไตรวิทย์รับบทโดยโอมคณินค่ะจะคืนกำไรให้กับแฟนละครได้กรี๊ดกันบ้างนะคะจะเป็นอะไรไปชมค่ะ
น่าจะเป็นความขาวนะคะ
ค่ะ
ในละครสะใภ้เจ้าสัวคืนนี้ไตรวิทย์เดินหน้าง้อขอพาฟ้าใสกลับบ้านแต่ถ้าง้อกันดีๆก็จะธรรมดาเกินไปเลยมีเหตุให้โอมคณินต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำขาวโอโม่สักหน่อย เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้หนุ่มโอมแอบฟิตหุ่นก่อนเข้าฉากมาอย่างดีทีมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมตั้งใจทำงานซับหน้าซับเหงื่อให้โอมอย่างดีจนฟ้าใสหรือพริมพริมาแซวยกใหญ่
เพียงแค่ผู้ชายถอดเสื้อทุกคนในกองก็เปลี่ยนไป มันจะอะไรขนาดนั้น ดูแลคนเดียวก็พอแล้ว คนหรือสปอตไลท์เขาทานโทษ
ถึงเวลาถ่ายทำจริงการบูเล็กๆระหว่างพ่อตากับลูกเขยก็เล่นอยู่หลายเทคเพื่อความสมจริง
มึงบอกมาดูมึงเหยียบ
ก็คือนางเอกก็คือหน้ามันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สับหน้าเข้าซีนนะ
ในขณะที่แบบซิกแพคพระเอกก็คือโอ้มีไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยนิดหน่อยมันมีมาอยู่แล้วนิดนึงเขาแค่แบบ แสงและเงาอ่ะ
ก็เป็นซีนที่แบบตามมาง้อ
ใช่มาหาถึงบ้านบึงน้ำงาม
แล้วก็พระเอกเองก็คือไม่เคยมาในชุดปกติก็ต้องมาในชุดแบบว่าวิวตลอดเขาจะแบบครึ่งท่อน
บางทีบางซีนก็ไม่มีให้ถอดก็ผู้กำกับก็จะให้ถอดด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
พวกก็ขยี้
จังหวะแบบว่า comedy บูบู comedy มีโป๊โป๊นิดหน่อยพอจะเรียกน้ำย่อย
ไม่นิดนะ
นิดนะนิดนะไม่นิดเหรอ
ภาพต้องได้แต่บทไม่รู้ ฟ้าใสจะใจอ่อนไหมเราก็รักเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นผู้หญิงปากแข็งไม่ชอบแสดงออกแต่ก็ต้องมาดูว่าเขาจะอ่อนลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลงทุนถอดเสื้อแถมเจ็บตัวขนาดนี้ไตรวิทย์จะง้อฟ้าใสสำเร็จหรือไม่รอติดตามชมในสะใภ้เจ้าสัวเวลา 1 ทุ่ม 5 นาทีช่อง 3 กด 33 มุกระวีสีใหญ่รายงาน
เป็นการง้อที่ comedy มากเลยทีเดียวนะคะก็ติดตามได้นะคะ1 ทุ่มค่ะสะใภ้เจ้าสัวนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะช่วงนี้โอมคณินดูเหมือนว่าจะโชว์ท่อนบนบ่อยเมื่อคืนนี้ดูมายาเสน่หา
นี่
ก็โชว์
ก็โชว์อยู่นะ
คนละเรื่องกันเลย
คนละ feel คนละ feel
คนละ feel กันนะคะแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ
จากพระเอกขาวโอโม่มาที่พระเอกคนนี้ที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะเต้ยพงศกรค่ะกับเบื้องหลังในละคร บุพเพร้อยร้ายนะคะเรื่องนี้เล่นกับเชียร์ที่คำพรค่ะกับฉากที่เขาต้องแย่งชิงของสำคัญกันแต่ของสำคัญที่ว่าเป็นอะไรไปดูค่ะ
คุณขวัญ ส่งให้ผมเดี๋ยวนี้ ได้แล้วผมไปแล้ว
เมื่อหลักฐานชิ้นสำคัญอยู่ในมือของมุกมณีหรือเชียร์ซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจจะทำให้บริษัทของชินกฤษหรือเต้ยเสียหายได้ งานนี้เลยต้องออกแรงแย่งชิงกันสักหน่อย เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ต้องซักซ้อมความแม่นอยู่หลายเทคโดยเฉพาะทีมนางเอกที่มีลีน่ามิ้นต้องทำงานกันเป็นทีม
เชื่อว่าตั้งแต่ถ่ายมาอันนี้เป็นซีนหนึ่งที่ยากที่สุดเลยค่ะเพราะว่า sequence เยอะมากแล้วก็
เอาแค่ตอนอธิบายเนาะพวกเราก็แบบ
ตาแบบ แล้วแบบไหนจะแบบว่าแย่งชิงของสำคัญนี่
เห็นตั้งแต่บล็อกและอ้อมห้องเลยใช้ทั่วทั้งห้องใช้พื้นที่ทุกส่วนคุ้มมาก
เราเหมือนเป็นฝ่าย supporter นะคะก็คอย support พี่ๆค่ะ
ครับก็ฝากดูละครฟอร์มยักษ์มากๆเลยนะยักษ์มากๆเลยโดยเฉพาะซีนนี้โคตรยักษ์เลย ยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับในบุพเพร้อยร้ายครับ
ตามลุ้นได้ว่าสุดท้ายแล้วบริษัทของชินกฤษจะได้หลักฐานคืนหรือไม่ในละครเรื่องบุพเพร้อยร้าย
ฟอร์มยักษ์นะคะไม่รู้ว่ายักษ์ในที่นี้คืออะไร
เต้ยฝากดูบุพเพร้อยร้าย เคนภูมิภูมิก็ฝากดูมายาเสน่หาเพราะคืนนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาวิดีโอคอลสดๆเลยกับคุณชาครีและตอนจบที่ทุกคนห้ามพลาดครับ บทสรุปละครมายาเสน่หา ชาครีจะกลับมาสานต่อความรักสำเร็จไหม แล้วลูกของสวรสจะเป็นอย่างไร ภาพนี้ที่หลุดออกมาคือความฝันหรือความจริง ทั้งหมดปิดดีลในมายาเสน่หาคืนนี้ 20:20 น.หน้าจอช่อง 3 กด 33
ค่ะภาพที่เห็นนะคะก็ไม่ทราบว่าอยู่ใน
ความฝันหรือความจริง
หรือ flashback หรือเปล่า
มโนหรือ flashback
แต่อุ้มลูกนะ
นะคะก็ต้องติดตามกันใช่ค่ะต้องติดตามกันเพราะคืนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบตอนอวสานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเคนภูภูมิกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณค
คุณชาครีตื่นแล
คีรับสวัสดี้
ว
ครับครับ
ค่ะหลังจากที่นอนอยู่เป็นผักนี่หลายเดือนเลยนะคะในละคร ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นอนจนตัวชาไปหมดแล้วครับ
เป็นฉากที่ท้าทายมากในการเข้าฉากแต่ละครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเข้าฉากยังไงก็ได้ไม่ให้หลับครับ
แต่ว่าในละครที่เราดูอยู่นี่ก็ยังมีวิญญาณนะวิญญาณของเราเองก็มาหลอกหลอนก็แสดงว่าก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หลับสักเท่าไหร่ไม่ได้สบายนะ
ไม่ได้สบาย
ค่ะ
มากครับ
ค่ะตอนนี้สัญญาณเหมือนขาดขาดหายนิดนึงนะคะค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ได้ได้ ได้ครับ
ค่ะค่ะตอนนี้เคนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สวนครับ
อ๋อดูต้นไม้
ดูต้นไม้อยู่ครับ
อ๋อสวนของเคนเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมเคนมี plan ทำโปรเจกต์อะไรพิเศษใช่ไหมครับได้ยินมาแว่วๆที่สวนของเคนด้วย
ใช่ ใช่ครับวันเสาร์นี้ใน Facebook We Plant นะครับผมจะมีต้นไม้10ต้นนะครับเอามาให้ทุกคนเสนอราคากันแล้วก็รายได้ทั้งหมดผมจะนำไป สมทบทุนบริจาคที่มูลนิธิรามาธิบดีครับผม
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ที่เห็นรูปอยู่นี่น่าจะใช่คือเป็นต้นแพงๆทั้งนั้นเลยนะเคน
ใช่ครับก็เป็นต้นไม้สะสมของผมเองด้วยครับแล้วก็มีต้นไม้ของพี่ๆที่เขานำมาร่วมกันด้วยครับผมก็ ช่วยๆกันครับ
อ๋อ
ค่ะต้นไฮไลท์คือต้นไหนคะ
จริงๆทุกต้นเป็นไฮไลท์หมดเลยทุกต้นหายาก
อ๋อ
ต้นครับ
อ๋อ
อืม
มีราคาเริ่มต้นประมูลอะไรไหมคะ หรือว่าละ
ราคาเริ่ม
เออ
ประมูล น่าจะหลักหมื่นนะครับแล้วก็ไปถึงแสน
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกคือทั้งหมดร่วมทำบุญเนาะ
ใช่ใช่เวลา
ใช่
ค่ะเวลากี่โมงนะคะเคน
เวลา 4 โมงครึ่งครับ 4 โมงเย็นครับ 4 โมงครึ่งที่ Facebook WePlant นะครับ
อ่า
ค่ะค่ะ วันเสาร์นี้นะคะก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะขอให้มีคนประมูลเยอะๆนะคะ
เสาร์ครับ ครับ
จะได้มีเงินเข้ามูลที่รามาธิบดีเยอะๆด้วยนะครับ
จะได้ไปช่วยกัน ใช่ ค่ะค่ะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงละครที่จะจบบ้างในค่ำคืนนี้นะคะค่ะ
ใน VTR เมื่อสักครู่นี้ที่เรา
ค่ะ
ดูกัน
จะให้ใช้เขาพูดใช่ไหม
เออ
ก็ดูว่าเขาจะพูดได้แค่ไหนอะค่ะ มีฉากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมีฉากมี
โอ้มีฉากแต่งงาน
คลอดลูกสวรสอะไรอย่างเงี้ย
เอานี่เขา spoil ไปหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
เปล่าเป็นแค่ภาพเฉยๆเราไม่รู้ว่าอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคต
หรือว่ามโนเฉยๆหรือยังไง
เออหรือความฝัน ระหว่างนอน
ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ เดาไม่ได้ครับผมต้องดูเอง
ค่ะ แน่นอนค่ะต้องดูเอง
ใช่ครับคือคาดเดาได้ บ้างอะไรอย่างนี้
เออค่ะ
ครับ
แล้วเคนเองมีความประทับใจอะไรยังไงบ้างในตอนจบที่เราจะได้ชมกันคืนนี้คะจำได้ไหมว่าตอนถ่ายทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมตอนถ่ายทำผมว่าตอนจบมันมีอะไรที่ทำให้แบบเราได้นึกคิดถึงแบบตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราได้เห็นความคิดได้เห็นคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เห็นเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม
สุดยอดแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ได้เห็นความนึกคิดจิตใจของคนที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ครับ
อ่า
จริงๆแล้ว อะไรเงี้ยก็ ดูคนก็ดูให้ดีนะครับผม
อ่า <laughs>
เออ
เรา แบบหลายด้านอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะเมื่อคืนนี้เราได้ดูนี่ก็มีบทซึ้งๆเนี่ยนะคะฉากซึ้งๆเนี่ยก็อยู่ที่ฉากของ
ครับ
แม่ๆเนาะ
ใช
ครั่บ
สองแม่ที่เขาแบบว่ามาแบบคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้ออกมานี่แบบกินใจมากเลยทีเดียวนะคะเหมือนที่เคนบอกไว้ว่าคนเราบางทีเนี่ยเจอกันอย่างเงี้ย
รู้หน้าไม่รู้ใจ
มันกัดกันนะแต่พอมีวันหนึ่งมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยก็ช่วยเหลือกันและกัน
ครับ
ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันเพื่อนของเราเองเนี่ยเห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่ตัวของ คีเองเนี่ยโดนทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยเป็นเพราะเราเก่งเกินไปฉลาดเกินไปรู้สึกยังไงคะกับคำพูดนี้เวลาเพื่อนพูดถึงเราว่าเราดีเกินไป
ก็คิดว่าก็คงรู้สึกดีนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีปมอะไรที่มากกว่านั้นไม่ใช่แค่เราเก่งเกินไปฉลาดไปครับ
อืม
อืม
ต้องคอยติดตาม มันจะเฉลยว่าจริงๆแล้วการที่เพื่อนเราคนนี้ที่พากรเนี่ย
อืม
แบบ คิดไม่ดีกับเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรครับผมต้องติดตามมัน
อ๋อ คืนนี้คือมีเฉลยหลายปมมากๆมีปมไหนเด็ดที่เคนอยากให้ติดตามเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ จริงๆผมว่าคนติดตามตัวละครคือเรื่องนี้แบบคนร้ายเยอะมากเลยครับแล้วแต่ ก็จะมีแบบมีปมของตัวเองหมดเลยผมว่าทุกคนทุกปมเนี่ยน่าติดตามหมดเพราะว่า เรื่องร้ายๆคนที่ร้ายๆเนี่ยเยอะมากเลยผมว่า สนุกอะไม่อยากจะพูดอะไรเลยอยากให้ติดตามครับ
อ๋อแล้วเห็นมีแก๊งผีอีกก็ยังอยู่กับเราไหมคะ เราจะสามารถสื่อสารยังไงกับเขาได้ไหม
แก๊งผีเนี่ยก็จะ มีการลากันครับผม
อ๋อ
<laughs> สื่อ
อ๋อ
คนที่สื่อสารกับผีได้ก็จะมีตุลยาแค่คนเดียวเท่านั้นครับส่วนเราก็
ค่ะ
ฟิลของความรู้สึก ของการว่าเอ้ยเขาต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นความผูกพันเหมือนกันเนาะระหว่างวิญญาณของเรากับแก๊งผีที่ผ่านมาเนาะ
เออ เป็นเพื่อนกลุ่มใหม่ของเราแต่ว่าของฝั่งผีก็ต้อง
ผมรู้สึกว่า
ครับผมครับผมเคน
ฮะ รู้สึกว่าผมผูกพันกับแก๊งผีมากๆเลยรู้สึกว่าในเรื่องนี้แก๊งผีเป็นอะไรที่จริงใจที่สุดแล้วครับ
อืม <laughs> ผีไม่หลอกไงผีไม่หลอก
ผีไม่หลอกเพราะว่า ผีแบบผีไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอะฮะ
อืมอืม
อืม
ความแบบเป็นจิตใจที่แบบรู้สึกว่าบริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็จริงใจที่สุดในเรื่องแล้วครับ
เออนะยุคนี้สมัยนี้นี่เรียกว่าคนน่ากลัวกว่าผี
เออ คบกับผีก็แล้วกันถ้างั้น
ฮะ
กว่า
เพราะว่าคนหลอกเก่งกว่าผีอีกนะคะ
ใช่ค่ะเคนมีแฟนๆก็ถามว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาตื่นมาทีไรหรือว่าเวลาเจอหน้ามนทีไรอะไรเงี้ย พี่คีจะพูดว่าพี่ไม่หย่าพี่ไม่หย่าเขาเลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวคืนนี้
ครับ ครับ
ลืมตาขึ้นมาเนี่ยจะพูดประโยคอะไร <laughs> มากกว่าพี่ไม่หย่าพี่ไม่หย่า
คืนนี้เรื่องมาพูดประโยคนี้แน่นอน
อ๋อแน่นอนเลยเหรอ
มันเป็น character เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนจะแบบโดนยิงเนี่ยคือแบบจะไปหย่าแล้วไงแล้วเราก็ไม่อยากว่าเรารักแบบมนต์สีชามาก
เออ เออ
ตื่นมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นมานานแค่ไหน
เออ
เราก็พูดประโยคที่เราอยากจะพูดมากที่สุดอะไรเงี้ยแบบพี่รักมนนะพี่ไม่อยากหย่าเพราะว่าเราอาจจะลืมตามาแค่2 หรือ 3 วินาทีเราก็จะพูดประโยคที่แบบพูดมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ
อืืมค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรคำพูดที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลามันฝังใจเหตุการณ์อะไรหรือคำอะไรเนี่ยมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะ
ม
ใช่ครับ
วันตัวละครตัวนี้ก็เลยนำเสนอว่าไงพี่ก็ไม่หย่า
ใช่ครับ
อืม
เออก็ต้องรอติดตามชมคุณชาครีเนาะคืนนี้เป็นตอนจบว่าจะตื่นออกมายังไงแล้วจะพูดพี่ไม่หย่าด้วยน้ำเสียงโทนแบบไหนอะไรแบบนี้
อ๋อ
ไม่หรือว่าตัวของมนเองจะบอกว่ามนไม่หย่า
ข
นาดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณเคนมากเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เราไปรอดูคนมาประมูลต้นไม้ของเคนกันด้วย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณเคนมากนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ตอนจบแล้วนะคะมายาเสน่หาคืนนี้ค่ะ 20:20 น.นะคะช่อง3กด33นะคะเอาละค่ะปิดท้ายรายการของเราในวันนี้นะคะเรียกว่าเป็นคู่หนึ่งที่คนสนใจมากในละครอุบัติร้ายอุบัติรักลีกับอลิสค่ะซึ่งเราอยากรู้นะว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ปิดท้ายรายการของเรากันเลยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูแจ็คแบ็คโฮอยากจะโดนนะอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไม่โผล่ลงมา